โอ้โห ครับวันนี้พามาดู ปลา ในนาข้าวครับ น้ำมันลด มันจะ ปลาขอนครับ ขอนมันหมายถึงแรงครับ ปลาขอนครับ มันเป็นร่องปูร่องกบครับ เสียง โอ้ปลามีแต่ตัวกำลังใหญ่เลยนี่
พบ พบกับพบมีอย่างหรอวะนี่
ประจำน้ำบุญมาพันดวงนั้นเบอร์โทรศัพท์กะศูนย์แปดศูนย์สามสองสี่